อย่ายื่นคำขาดด้วยการบอกเลิกผู้ชายอ่ะใครยังเป็นอยู่บ้าง ครูเชื่อว่าหลายคนมากเลยนะที่มีการทะเลาะนะคะน้อยใจคู่ของคุณเนี่ยนะคะแล้วคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะเอาเขากลับมาเขาเรียกว่าเปลี่ยนทิศทางให้เขากลับมามาง้อคุณมาดีกับคุณมาทำดีกับคุณนะคะสิ่งที่ผู้หญิงคิดแบบว่าไม่รู้แล้วจะทำยังไง ก็คือการ บอกเลิก บอกเลิกแบบ บอกเลิกเพื่อแบบประชดอะค่ะประชดเพื่อให้เขา เพื่อให้เขากลับมาเพื่อให้เขาเปลี่ยนทิศทางกลับมา คุณรู้ไหม เวลาที่คุณบอกเลิกเขาคือการยื่นคำขาด อย่างหนึ่งที่ทำให้เขามีเส้นทางใหม่ในการเดินคำพูดที่แบบว่าเออเลิกกับฉันไปเลยสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนทำงานนะบางคนทำงานทำงานเยอะด้วยทำงานแล้วก็มีเงินบางคนมีเงินเยอะเยอะกว่าผู้ชายอีกนะคะแล้วยื่นคำขาดด้วยการบอกเลิกผู้ชายนะคะทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยรักเขามากเพราะว่าเขาถ้าเกิดว่าเขาจากไปนี่คงคงแบบมีชีวิตอยู่ไม่ได้นะคะแต่ก็ยังพูดคำว่าเลิกกันไปสิเลิกกันไปเลย คุณจะหาใครดีได้กว่าฉัน อ่าอะไรอย่างเงี้ย คือประมาณว่า พยายามที่จะโชว์ว่าตัวเองเนี่ยมีดีทุกอย่างมีดีหลายต่อหลายอย่างนะคะแล้วเขาจะไม่กล้าไปจากคุณอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นความคิดที่ผิดเพราะว่าคุณอาจจะไม่รู้คุณคิดว่านั่นคือการเปลี่ยนทิศทางให้ผู้ชายกลับมาง้อคุณกลับมาดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันเป็นการ ทำให้ผู้ชายมันเกณฑ์มันเป็นการผลักดันผู้ชายออกไปจากชีวิตคุณมากกว่า นะคะเพราะว่านึกออกไหมคะว่าเวลาที่บอกเลิกใช่ไหมคะบอกเลิกกันไปเนี่ยผู้ชายเขาไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะในการคิดเขาไม่เขาไม่ได้ใช้สมองส่วนอารมณ์ความรู้สึกในการในการตัดสินใจนะคะตรรกะของเขาทำงานแล้วค่ะหมายถึงว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วบางคนน่ะติดเป็นนิสัย <laughs> พูดแบบพร่ำเพรื่อพูดแบบเรื่อยๆบ่อยๆพูดแบบทะเลาะกันทีไรก็จะพูดคำนี้ออกมาทุกทีบอกเลิกเขาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นพร่ำเพรื่อขึ้นทุกครั้งเวลาที่ทะเลาะกัน ทำให้เขานะคะคิด พิสูจน์นะคะพิสูจน์ตัวเองนะคะด้วยคำสั่งที่คุณสั่งเขา ให้เขาเลิกใช่ไหมคะ เขาก็คิดหาวิธีในการที่จะเลิกกับคุณนะคะหาวิถีทางที่จะเอาตัวเองออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบประชดด้วยการว่าจะหาใครดีได้กว่าฉัน ผู้ชายเขาจะพิสูจน์ตัวเองนะคะด้วยการหาผู้หญิงใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เรื่องเล็กๆนะคะระหว่างคู่ของคุณเนี่ยมันทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่ด้วยการเลิกลาเลยนะคะความจริงบางทีคนหลายๆคนนะคะคู่หลายๆหลายๆคู่เนี่ยดูเหมาะสมกันมากแต่ว่าคุณไม่รู้วิธีในการดำเนินชีวิตคุณไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ชีวิตคู่มีความสุขอะนะคะโดยการใช้คำพูดการสื่อสารที่กลายเป็นศัตรูกันมากกว่าการเป็นมิตรนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้นะคะคุณก็เลยต้องเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆอะค่ะบางทีบางคนคิดว่าการเปลี่ยน การเปลี่ยนคู่อ่ะมันเป็นเรื่องปกติแล้วอ่ะแล้วคุณเองคุณเองก็รู้สึกเบื่อนะแต่คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะว่าคุณไม่ได้เรียนรู้นะคะเรื่องวิธีการ ครองชีวิตคู่นะคะทำยังไงให้ ให้ชีวิตคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะคุณต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเพศหญิงและเพศชายอันนี้สำคัญมากๆพลังงาน feminine energy กับ masculine energy สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะว่าการปฏิบัติตัวต่อกันนะคะจะให้คนสองคนอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเนี่ย มันจะต้อง balance ให้เป็นค่ะ balance พลังงานของทั้งทั้งสองคนให้เป็นนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปเรียนรู้นะคะไปเรียนรู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไปยื่นคำขาดในการบอกเลิกแฟนคุณบ่อยๆควรหยุดนะคะหมายความว่าคุณไปสร้างเส้นทางใหม่ให้เขาเดินคุณไม่ได้สามารถจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนทิศให้เขาให้เขาวกกลับมาได้แต่คุณกลับไปสร้างเส้นทางใหม่ให้เขาเดินต่างหากเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำพูดในการบอกเลิกผู้ชายนะคะไม่ดีค่ะถึงคุณจะมีศักยภาพแค่ไหนคุณก็ไม่ควรทำนะคะ คุณคือไม่อยากเลิกจริงๆแต่คุณใช้คำประชดประชันในการบอกเลิกเสร็จแล้วเขาเลิกจริงๆคุณทำยังไงไปเกาะแข้งเกาะขาเขาอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีชีวิตคู่ที่ดีอยากจะให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตคู่ตลอดไปเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องศึกษาเรื่องนี้นะคะศึกษาเรื่องของ การครองคู่ยังไงให้ให้ให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความสุขในชีวิตคู่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคลิปนี้ครูลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ